กลับมาลุยกันต่อกับแบทแมนนะครับใน part ที่ สิบแปด นะครับ ผมว่าตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องเหมือนกับน่าจะต้องกระโดดฝ่าหมอกนี้ลงไปข้างล่างนะครับ เพื่อไปซ่อมเจ้าแบทโมบิลของเราไปไปซ่อมรถกันดีกว่าครับลุยกันเลย อ้าวต้องโทรก่อนเลยเนี่ย
Master Bruce, I hope you're not
มาสเตอร์บรู ซผมหวังว่าคุณคงไม่ได้วางแผนตามที่ผมได้คิดเอาไว้ เพราะมันบ้าระห่ำและขาดความรับผิดชอบถึงแม้ว่าจะเป็นระดับคุณ ก็ตาม
It's the only option, Alfred.
มันคือทางเดียวอัลเฟรดท่านครับ แม้ว่าแก๊สนั่นจะไม่มีผลโดยทันทีแต่การได้รับพิษมากเกินไปอาจมีผลต่อจิตใจในระยะยาวนะ ครับ
I have no choice.
ฉันไม่มีทางเลือก เอาละสิ ยังไงฮะ โอเคโดนแล้ว ไปพร้อมกับตาโจ๊กเลยทีเดียว
I need to remove the power core slowly, or the failsafe lock will kick in.
เออฉันต้องเอาแกน พลังงานหลักออกอย่าง ช้าๆไม่งั้นระบบจะล็อกมันจากด้านใน คนกำลังต่อยตีเลยข้างล่าง เอากำ อ๋อ มันต้องค่อยๆขยับจอย L ออกเหมือนกับที่เราขนสารพิษไปทำลายที่โรงงานนะฮะ
Toxin
ต้องอย่างนี้แบท แกรู้สึกไหมว่าสารพิษอันหอมหวานกำลังเผาไหม้ผ่านหลอดเลือดดำของแก คลืบคลานผ่านเข้ามาในจิตใจของเราไอ้ฉันรู้สึกนะ
I'm getting stronger.
ฉันกำลังจะเข้มแข็งขึ้นบรูซฉันกำลังจะกลับมามี
I'm more alive with every breath you take.
ชีวิตในทุกๆลมหายใจของแก ต้องมันฟังมันเสียมด้วยนะฮะ ท่านครับไม่มีเวลาแล้วรีบออกมาจากที่นั่นเถอะ
Stay calm.
ใจเย็นหายใจเข้าลึกๆช้าๆลึกๆหายใจเข้า
Slow breath.
เดี๋ยว โอเคหลุดออกมาแล้ว
Must be tiring you out.
โอ้นี่สีแดงเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห
Sleepy
เกือบไปแล้วนิดเดียวเอง ยังจะมีใครมาพุ่งโจมตีเราอีกนะฮะ
Bye, Batsy.
กล่อมแบทซี่เข้านอนแล้วฉันจะได้เป็นอิสระ
You'll be the one
อีกไม่นานแกจะติดแงกในตัวฉัน
So keep taking
ฉะนั้นหายใจเข้าไว้ดื่มด่ำกับความกลัวที่ยอดเยี่ยมนี่
great lungfuls of Soon Bats will be
อีกไม่นานแกก็จะหายไปแล้วฉันก็จะมาแทนที่ โอ้เป็นสิ่งที่ผมกลัวมากเลยนะ กลัวว่าสูตรแก๊สนี้มากๆแล้วโจ๊กเกอร์มันจะมาควบคุมจิตใจเราเยอะขึ้นนะครับ
time
โอเคที่รักให้อีกครั้งนะแล้วจากนั้นก็ถึงเวลาเข้านอน แบสซี่ตัวน้อยมาฟังฉันร้องเพลงเถอะ
You won't feel a thing.
ดูมันร้องเพลงอะไรของมัน
Gas has set me free.
และเมื่อแก๊สนี่ปล่อยให้ฉันเป็นอิสระฉันจะไปฆ่าพวกแบทแฟมิลี่ให้หนำใจ ยอมซะฉันได้ตื่นในทุกเซลล์สมองของแกแล้ว สีเทาของแกกำลังจะกลายเป็นสีเขียว โอเคทำสำเร็จแล้วครับได้เวลาเข้าไปในแบทโมบิล หวังว่าในรถจะมีระบบแบบบำบัดอากาศ โหตอนนี้แบทแมนแบบเต็มอิ่มกับแก๊ส ของ Scarecrow เลยนะฮะน่ากลัวมาก มาสเตอร์บรูซคุณเป็นอะไรไหมขอรับคุณยังอยู่ไหม
Give me a moment, Alfred.
ขอเวลาฉันเดี๋ยวอัลเฟรด
I'll be fine.
ฉันไม่เป็นไร อู้ตกใจหมด
You're not looking too good, old boy.
แก ไม่ได้ไม่เป็นไรไอ้โง่
It won't be long now till I'm behind the wheel.
อีกไม่นานฉันจะ เป็นคนจับพวง มาลัยนั่น แค่คิดถึงก็สนุกแล้ว
Brain,
สมองกล้ามเนื้อความป่าเถื่อน
brawn, brutality, the full package.
มันช่างครบเครื่อง เราจะทำให้กอแทมขอความเมตตาจากเรา
We'll have And you know what the best part is?
และแกรู้ว่ามันจะ เจ๋งกว่าเมื่อก่อนซะอีกจริงไหม
You'll be there with me every step of the way,
แกจะอยู่กับฉันทุกที่ ทุกเวลาเฝ้ามองทุก
watching it all from the passenger seat.
อย่างจากที่นั่งชั้นพิเศษ
I don't know about you, pal.
ฉันไม่รู้ว่าแกจะเป็นยังไงนะเพื่อน แต่ฉันแทบรอไม่ไหวแล้ว โอ้ได้เวลาเร่งเครื่องหนีสิมันไส้เหลือเกิน มาสเตอร์บรูซคุณโอเคไหม ดีขึ้น ขอบคุณพระเจ้าค่อยโล่งอกหน่อย
You should know, sir, that the levels of
ท่านควรทราบขอรับว่า ในบรรยากาศ
toxin in the atmosphere are interfering with the Batmobile scanners.
ของสารพิษจะ รบกวนระบบสแกนของแบทโมบิล ท่านอาจต้อง
You may struggle to track the cloudburst.
ต่อสู้เพื่อแกะรอยของ The Cloudburst
Ivy, I can't track the cloudburst in this gas.
ไอวี่ฉันตามรอย The Cloudburst ในแก๊สนี้ไม่ได้ ช่วยเคลียร์ออกให้มากที่สุดได้ไหม
Clear out as much as you can.
I can't, Batman.
ทำไม่ได้แบทแมน
My plants are too weak.
ต้นไม้ของฉันอ่อนแอเกินไป
Then tell me where to find another.
งั้นบอกฉันว่าจะหาต้นไม้ อื่นๆ ได้ยังไง
There's a tree buried deep beneath Founders Island.
มีต้นไม้ ถูกฝังไว้ใต้ฟาวเดอร์ไอซ์แลนด์
The Miagani people called her Ayana.
พวกชาวมิอากานิเรียกเธอว่าไอยาน่า
I'll find it.
ฉันจะหามัน โอเค ได้เวลาไปใช้โซน่าค้นหาต้นไม้อีกต้นหนึ่งของไอวี่นะครับ มาช่วยเธอ หืมตาโจ๊กนี่อารมณ์แบบ อยากจะครอบงำร่างของแบทแมนเต็มที่เลยนะครับ โอ้โห ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เนี่ย
I'm on Founders Island.
มันจะเป็นยังไง บ้าง
Time to scan for Ayana's root.
โอเค ฉันอยู่ที่เกาะฟาวเดอร์ไอซ์แลนด์แล้วนะครับ ถึงเวลาค้นหาแล้ว มา เหมือนจะไปทางนี้นะฮะ โอเค ไป โอเค คือตอนนี้ค่อนข้างจะเป็นห่วงแบทแมนมากเลยนะครับ เพราะว่าสูตรแก๊สของ Scarecrow เพิ่มขึ้น ทำให้โจ๊กเกอร์แข็งแกร่งขึ้นนะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ
She stirs, Batman. Keep searching.
โอเค เห็นเห็นร่องรอยแล้ว ไปเหมือนจะไปทางนี้นะฮะ อ่า ใกล้แล้ว ซ้ายมือข้างหน้านี้หรือเปล่า อ้าว เจอแล้วครับ
Keep going,
เยี่ยม
please.
ตรงนี้ครับ ตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ตรงนี้นะครับ มา ปลูกต้นไม้กันเถอะ โอเค
Alfred, I've located Ivy's plant to process the remaining toxin,
อัลเฟรดฉันเจอตำแหน่ง ของต้นไม้ของไอวี่ที่จะมาช่วยกำจัดสารพิษแต่
but the sonar can't penetrate deep enough to release it.
คลื่นโซน่าส่งไปลึกไม่พอที่จะปลดปล่อยมัน รอแป๊บนะครับ เอ่อ ส่วนขยายของรถไฟฟ้าใต้ดินก็แทบอยู่ใต้โครงสร้างตรงพื้นที่ที่คุณอยู่พอดี ผมเชื่อว่าคุณจะเจอจุดเชื่อมต่อในพอร์ตอดัม นั่นน่าจะเพียงพอนะ ครับ
It's a start. Send me the location.
เออมาเริ่มกันเลย ส่งตำแหน่งมาให้ฉัน กำแล้วฮะ ลึกไม่พอต้องลงไปอีก โอเค ไปทางนี้นะ ไปเรื่อยๆอีก ห้าร้อยกว่าเมตร
Ivy, your plant's buried too deep.
ไอวี่ต้นไม้ ของเธออยู่ลึกเกินไป
I need to head underground.
ฉันต้องลงไปใต้ดิน
Hurry, please.
เร็วเร่งมือเข้าได้โปรด โอเค เปลี่ยนเป็นโหมดขับธรรมดาแล้วกันนะ ไม่อยู่ใน Battle Mode มันจะได้เร็วขึ้นหน่อย ใกล้ถึงแล้ว โอเค อ้าว
I've reached the container yard, Alfred.
ฉันมาถึงเขตคอนเทนเนอร์และอัลเฟรดฉันต้องการรหัสผ่าน
I need access. I must warn you, scans reveal there's a considerable number of the militia's tanks inside.
ได้ครับแต่ผม ต้องเตือนคุณก่อนการสแกนพบว่า มีรถถังของศัตรู จำนวนมากอยู่ด้านใน
Not for long.
ไม่นานนักหรอก
They're between me and the plant.
พวกมันอยู่ระหว่างฉันกับต้นไม้
Sir, they've locked the entrance. It's a trap.
ท่านครับพวกมันล็อกทางเข้ามันคือกับดัก กำแล้วฮะมันคือกับดักแล้วตอนนี้เข้าไปไงล่ะไม่รู้แล้วครับยิงก่อนแล้วกัน
It's still in the fight!
ยิงก่อนแล้วกัน เย่มาแล้วมาแล้วโอ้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 เดี๋ยวนะโอเค แทบจะออกไม่ได้อือหืออือหืออือหือ อันตรายรอบด้านจริงๆกำแค่จะยิงไอ้คันนี้ทำไมมันไม่โดนสักทีเนี่ยเอ้ยเฮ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 ้ย มันไม่ไหวแล้วครับพี่น้อง โอเค โอเค อุ้ย มันล้มหน้าล้มหลังเลยจะขนาดนี้เนี่ยกำ
Target hit!
อู้ไม่รู้จะหลบยังไงเลยอย่างนี้
Diamondback offline.
โอเค ไม่โดนอีกเจ้าช่วยเฮ้ยหลบทันปะเนี่ยอู้ไม่ทันอีก เดี๋ยวนะ ไอ้ไดมอนด์แบ็กนี่มันมีอยู่กี่คันเนี่ย โอเค ลุยต่อ ต้องเล็งให้ดีๆเล็งให้ดีเก็บสะสมเกตเอาไว้เก็บสะสมเกตเอาไว้ สวยข้างหลัง ข้างหลังมีอยู่คันหนึ่งโอ้พระเจ้าช่วย โอเคมันเริ่มยิงกันเองครับอ้าวเฮ้ย ตรงนี้อันตรายกว่าเยี่ยม
Taking out a Rattler.
ไปซะ อันนี้มันมาเป็นเครื่องเลยที่แม่ อุ้ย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  โอเค ยังไม่ระเบิดอีกโหมันสุดยอดจริงมันสุดยอดมาก
Don't know when you're beat, do you?
เยี่ยม
You still think you can win? Win
โอ้น่าจะได้มาสักเกตนะเอาเข้าจริงๆ เพราะว่ามันโหดเกินไปเมื่อกี้ ฮึบ เยี่ยมเอาไม่โดนอีกอุ้ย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 อย่าเออยิงกันเองดีมากที่ยิงกันเองขอบคุณใจหลาย มาสิครับ ไม่โดนอีกพระเจ้าช่วยอยู่ไกลกันไปใช่ไหมโอเค เอาละเสร็จไปอีกหนึ่ง ไอ้พวกเนี่ยแหละมันน่ากลัวเลยพวกสามทางเนี่ยเพราะมันยิงมันต้องยิงทั้งสามทีอยู่โอเคเยี่ยมครับ แกอยู่ไหนไอ้จรวด เอาจะเอามิสไซล์พี่ไปกินไหมนี่เนี่ยเรียบร้อยจบ โหสุดยอด
We lost the unit at Port Adams.
โอเค แล้วไง ต่อเลยทีนี้
I need to find a way to reach the center of the container yard.
ฉันต้องหาทางเข้าไปยังใจกลางของเขตคอนเทนเนอร์ ตรงไหนครับใจกลางเดี๋ยวนะมันยังมีศัตรูอยู่ข้างในอีกบาเลย พระเจ้าช่วย แล้วเข้าไปทางไหนเลยทีนี้ ยังไม่ได้อีกอะ อยู่ตรงไหนวะ ทางเข้ามันอยู่ตรงไหนเนี่ย นี่วิ่งจะมารอบหนึ่งเลยมั้งเนี่ย กำ สแกนเจอแต่ศัตรูนะครับยังไม่เจอทางเข้า
Satellite imagery,
ท่านครับเมื่อดูจากภาพถ่ายของดาวเทียมผมระบุได้ว่าสารประกอบของเครนที่อยู่ทางทิศใต้อาจมุ่งหน้าเข้าเขตพื้นที่ส่วนกลาง ผมได้ทำเครื่องหมายบนแผนที่ของคุณแล้ว กำแล้วต้องเร่งมืออีกใช่ไหมเนี่ยโอ้พระเจ้าช่วย ต้อง afterburner เข้าไปนะเปิดตัวอย่างกับพระเอกเลยทีเดียว
He's broken through the outer defenses.
ป้าบ <laughs> สวัสดีครับพี่ นี่แหละขอยิงก่อนเลยแล้วกันนะ
Batmobile spotted!
ขอยิง เลยแล้วกันโอเคขึ้นด้านบนครับอ้าวปั๊บเอากำเฮ้ยหมุนเกินขอโทษขอโทษ
Container yard!
โอเค เสร็จไปแล้วหนึ่งโอ้โหนี่มันอะไรกัน ยิงก่อนได้เปรียบเยี่ยม แกจะไปไหนสวยครับได้มาเกตหนึ่งแล้ว มาแล้วเอาไปกินซะ ได้มาอันหนึ่งก็ต้องใช้ก่อนแล้วตอนนี้ฮะเก็บไว้เยอะไม่ได้ เพราะว่าศัตรูมันเยอะมากโอเคสวยครับ โอ้ นึกถึงเลยอะ
Target just hit a Diamondback.
นึกถึง missile อีกแล้วโอเคทีเดียว เฮ้ย ไม่ระเบิดเหรอนี่พระเจ้าจอร์จ
I've lost the drone.
โอเคเยี่ยมปืบทางนี้นะครับทางนี้เลยครับพี่เยี่ยม
The one who killed the city.
หนึ่ง
Your time will come.
โอ้โห สองแล้วอีกทีเดียว เยี่ยมฮะสามสวยได้มาหนึ่งเกตเฮ้ยอุ้ย เฮ้ยเสียวแวบ หาทำเลดีๆกันนะ อยู่ทางไหนมาทางไหน มาแล้วมาแล้วอุ้ยไอ้นี่ลำจ้อยลำจ้อยยิงเองได้โอเคเยี่ยมโอ้ข้างหลังมาแล้ว โอเคฮะ มายิงเองดีกว่ามาเก็บเกตไว้ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งดิโอ้ ทำรถไปหนึ่งขีดเลยพระเจ้าช่วย นี่แน่จบไหม จบยัง ทำไมมันเงียบผิดปกติสแกนหาก่อนนะ เฮ้ยมาแล้วข้างหลังปะโถเอ้ยตกใจหมด ไปไหนมาเอาไม่โดนอีกพระเจ้าช่วย ไปไหนมาน้องเยี่ยมจบแล้ว
Scarecrow, you read me?
โอเค Scarecrow นะได้ยินฉันไหมเขาจัดการโดรนในเขตคอนเทนเนอร์หมดแล้วเขายอมเสียเวลาน่าดูมีอะไรอยู่ที่ นี่งั้นเหรอ
Nothing we know of.
เท่าที่รู้ไม่มี อ้าวพวกนี้ยังไม่รู้ฮะว่าเราเข้ามาทำไม
I can use the freight elevator to get below ground.
<laughs> ฉันสามารถใช้ลิฟต์ขน สินค้าเพื่อลงไปข้างล่างได้โอเค มา ดึงเลยฮะ ได้เวลาใช้ลิฟต์แล้วเยี่ยม ยังไงต่อ โอ้ต้องเร่งเครื่องโอเคครับไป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 สวยงาม
I can't believe you're still running errands for that
โอเค ฉันไม่อยากเชื่อเลย ว่าแกจะวิ่งวุ่นเพื่อต้นไม้ หน้ากอดได้กลับมากระชุ่มกระชวยอีกครั้ง
titillating tree hugger. Honestly, Bat,
จากใจนะแบทฉันคิดว่าเราไปได้สวย
we were making progress here.
นะจุดนี้แต่แกกำลังจะ
Are you really gonna let Plant Lady turn this place into her own personal garden?
ปล่อยให้แม่หู กระจงนั่นเปลี่ยนที่ นี่ให้เป็นวันพืชสวน โลกส่วนตัวงั้นเหรอ
Have you seen what's happening out there?
แกเห็น สิ่งที่เกิดขึ้นข้างนอกนั่นไหม
It's a Joker wonderland!
มันคือโจ๊กเกอร์วันเดอร์แลนด์แล้ว กำเจ้าช่วย โอเคครับ
What do you seek in those tunnels, Batman?
แกกำลังหาอะไรในอุโมงค์นั่นแบทแมนความหวังงั้นเหรอแกต้องหาตัวฉันสิ
You will find none. I once searched for terror in chemistry.
ฉันเคยค้นคว้าความหวาดกลัวใน วิชาเคมี
I thought perfectly arranged atoms could unlock the demons in a man's mind.
ฉันคิดว่ามันยอดเยี่ยม ที่อะตอม สามารถปลดปล่อยปีศาจในจิตใจผู้คนได้
You proved me wrong.
แกพิสูจน์ว่าฉันคิดผิดสิ เดี๋ยวนะอันนี้มันผ่านยังไงเนี่ย ผมขับรถมันสไลด์ขึ้นไปเหมือนเมื่อกี้ได้ไหมเนี่ย มาลองดูแล้วกันนะฮะ เจ้าช่วย หวบ ผ่าน <laughs> เฮ้ยมันใช้มันยากอยู่เลยเนี่ยเดี๋ยวนะขออีกทีขออีกที แม่ ไม่เคยลองนะครับมา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเร่งไปข้างหน้าดิเออ ไอ After Burner เยี่ยมครับโอ้โหเที่ยวนี้มาอย่างหล่อเลยทีเดียวโอเค ไปทางนี้ใช่ไหม เหมือนเจอรถศัตรูด้วย
Not there. You must get closer.
โอเคเหมือนจะเรามาใกล้เลย อ้าวแล้วข้างบนไม่เปิด กำแล้วฮะ อ๋อมันมีสวิตช์อยู่ตรงนี้โอเค เหมือนจะมีแต่สายป่ะสวิตช์อยู่ไหนวะ มีสวิตช์ไหมเนี่ยเอากำมองไม่เห็นอีก ไม่มีมีแต่สาย โอ้โหแล้วสายมันอยู่ตรงไหนไม่รู้ โอ้พระเจ้าช่วยแล้วรถถังคันนี้ก็ทำงานอยู่ด้วยเนี่ยต้องปิด ระบบก่อนได้ไหม เฮ้ยปิดได้เยี่ยมความหวังยังมีอยู่ฮะไปต่อเลยอย่างนี้ เฮ้ย อืมมีซ่อนตรงนี้คันหนึ่ง โอเคต้องรอให้คันนั้นหันหลังกลับก่อน ไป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  อันตรายใช่ไหมเลยคันนี้
The drone sensors are temporarily disabled, but I can only hack one at a time,
จึ๊ก เซนเซอร์ของโด รนถูกปิดชั่วคราว แต่ฉันแฮ็กได้ทีละคันก่อนที่โดรนจะกลับมา
so the previous drone will be back online.
ออนไลน์ อ๋อโอเค โอเค หลบอยู่ตรงนี้ได้ไหม ได้ปะ เยี่ยมฮะวิ่งเลยอย่างนี้ มีให้เกี่ยวแล้วไปแล้ว โอเค โอ้โหนี่ตื่นเต้นจนแทบจะกลั้นหายใจ เหมือนสวิตช์จะมาจบที่ห้องนี้ปะนี่ไงแผงควบคุมอยู่ทางนั้นโอเคสวยงามฮะ เยี่ยม ดูเหมือนว่ารถถังจะหันหน้าออกหมดด้วย โอเคได้เวลาเปิดแล้ว ปลดล็อกปึ๊บอ้าวเฮ้ยโอ้โห ตกกระจายหมด โอเค
Rattler offline.
เอาละมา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 ได้เวลาลุยเลยฮะ หัวใจหล่นตะตุ่มจริงๆแต่ละคัน เดี๋ยวนะมันอยู่ตรงนี้คันหนึ่งใช่ไหม เราต้องสไลด์ตัวแล้วยิงนี่ นี่สไลด์ตัวแล้วยิงคันนี้ยังไม่เห็นครับคันนี้ตาบอดอยู่สวยบายฮะ เอาเฮ้ยมาแล้ว ฟิว ดักผิดทางแล้วพี่น้องเอ๋ย
Drone offline.
สวย สวย และคันสุดท้ายครับเก็บเกตเต็มเยี่ยมเต็มสี่หลอด missile ยิงได้สิบ นัด
How can the world know fear, true dread,
สุดยอด มาเลยแบทแมนขึ้นขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
when it has you?
A stalwart knight, ever ready to slay monsters.
เดี๋ยวนะ แบทแมนยังขึ้นรถไม่ได้นะครับแสดงว่าต้องทำอะไรสักอย่างกับประตูนี้อีก
Fear isn't pure biology, Batman.
เพราะปกติ แล้ว
It's more than instinct.
เวลาแบทโมบิลผ่านแบทแมน จะ
True fear
ขึ้นรถได้เลยนะฮะ
is the absence of hope.
อ๋อ นี่ไง
And hope is the spread wings of a bat,
เจอแล้ว คือช่วงนี้ นี่
shining on the clouds.
Scarecrow เหมือนกับพยายามจะยั่วโมโหเราอยู่นะครับ ฉะนั้นผมจะยังไม่ขอแปลบทสนทนานี้แล้วกัน เพราะว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับการทำภารกิจตอนนี้นะครับ ยั่วโมโหไปไปมาๆนั่นแหละครับ เป็นสคริปต์ของเกม ไปฮะลุยกันต่อ เข้าพื้นที่เขตชั้นในแล้วปั๊บ ไม่เจอศัตรูครับ เดี๋ยวนะ แต่เจอเหมือนกระดานหกกำแล้วต้องเอาแบทโมบิลไป โอเค มีให้เล่นเป็นปริศนาด้วยพระเจ้าช่วย โอเค ตรงนี้เหมือนจะเป็นห้องควบคุม มาฮะ ปึ๊บ อ้าว สวิตช์อยู่ตรงนี้ พอดี
Oh, you're not still digging around for Ivy's ancient shrubbery, are you?
กำ แกไม่ได้ วิ่งพล่าน เพื่อพุ่มไม้ดึกดำบรรพ์ของไอวี่ใช่ไหม
It's over, Bats.
มันจบแล้วแบท
Barbara's dead,
ความตายของบาบาร่าก็อตแทมที่กำลังสวาม
Gotham's choking on Scarecrow's crazy juice,
ปามพิคลั่งของสแกโคร
and your popularity's falling faster than the Flying Graysons on Bring Your Kid to Work Day.
และความนิยมของ แกกำลังดิ่ง ลง และยังจะ ฟลายอิงเกรสันที่พาเด็กของแกไป
There's nothing left to
ไม่มีอะไรเหลือให้ต้องสู้อีกแล้ว เดี๋ยวนะ มันเกี่ยวอะไรกับ Flying Grayson พาเด็กของแกไป เอ๊ะผมว่าในความหมายนี้โจ๊กเกอร์น่าจะหมายถึงอ่าคือดิกเกรสันเนี่ยคือโรบินคนที่หนึ่งใช่ไหมที่ตอนนี้เป็นไนท์วิง ผมว่าเขาน่าจะหมายถึงไนท์วิงมากกว่า อารมณ์ประมาณว่า บาบาร่าก็ตายแล้วนะครับ <laughs> เอ่อดิกเกสันก็ไปเป็นไนท์วิงแล้ว คือจากแกไปแล้ว แล้วแกจะเอาอะไรอีกกับชีวิตนะก็อตแทมก็เต็มไปด้วยสารพิษของสแกโคร
You promised that Gotham would be safe,
นี่ ไงพอแบทแมนเข้ามาในแบทโมบิลแล้วมัน
protected.
จะสว่างกลับมาสว่างอย่างนี้นะครับ
But what does the world see now?
เมื่อกี้มันเป็นแค่เสี้ยววิจริงๆ
My toxin choking its streets,
ผมเคยดูแล้วตอนที่ไปแก้ปริศนาโจ๊กเกอร์
blotting out the moonlight,
โอ เค
poisoning the saplings you thought could stop me.
เอ๊ะผมว่าอันนี้น่าจะต้องขับผ่านไปข้างบนนี่ใช่ไหมเนี่ย โอเค ฮะสูตร
And now, Dark Knight,
สูตรเดิม มา burn กันเลย
I turn to you.
ไป
But don't be afraid.
Afterburner เสร็จแล้วฮะ
It's not your fight
บึ้มแล้ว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 
needs ending.
โอเค
It's your myth.
ผ่านเข้ามาได้แล้วฮะ สวยงาม
The hope that you stand for.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
The hope
โอ้โห ทางข้างหน้าเป็นรูอีกพระเจ้าช่วย
dies tonight.
มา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  เที่ยวนี้นี่ต้องเต็มที่กับชีวิตเลยนะฮะ จะจะจะวิธีรีตองไม่ได้แล้ว ไป Afterburner ปึ๊บ สวยงามปะล่ะ เยี่ยม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่งามก็ตอนลงนี่แหละ โอเค แต่ว่าผ่านมาได้แล้วครับ สุดยอด เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มันมีอะไรเนี่ย จากการสแกนไม่พบ โซน่าดูไม่พบ โอเคไปฮะ
You're headed away.
โอเค เหมือนเราจะมาถูกทางแล้วล่ะ โอ้ เสียวแวบ อย่างกับห้องกับดักอะไรสักอย่าง สุดยอดเลย part นี้นะฮะ ทั้งได้บูแล้วก็ได้ อ้าวกำ มีกระดานหกอีกแล้ว ต้องมาแก้ปริศนาก่อนสินะ โอเคครับ มาจอดรอตรงนี้แล้วกันนะ ปึ๊บ เตรียม standby ครับ เตรียมทะยานพุ่งขึ้นไป โอเค ห้องควบคุมอยู่ทางไหนวะ ทางนู้นที่มีกระจกนู้นนะครับ สายไปถึงตรงนั้นแหละ โอเค ยิงได้ไหมไปฮะ ปึ๊บอย่างนี้เร็วกว่าเยอะ เอ้าเจอ เจอไอ้นี่ของดิลเลอร์อีกเจ้าช่วย ปึ๊บ โอเคทางไหนเนี่ยเอาตาโจ๊กนั่นอยู่นั่นอีกว่าไงโจ๊ก
Do you need me to spell it out for you?
แกต้องมีฉันเพื่อสะกดมันไว้เพื่อแกงั้นเหรอ
Scarecrow's won! There's no city left to save.
สแกโครชนะแล้ว
So quit with the heroics and start embracing your Joker
ไม่เหลือเมืองให้ปกป้องฉะนั้นเลิกแสดงความกล้าซะแล้วหันมาโอบกอดด้านโจ๊กเกอร์ของแกดีกว่า <laughs> ฉันจะไม่กอดแกหรอกตาโจ๊ก แกฝันไปเถอะ โอเค อ้าวตาเถนตกตาโถนมันกระดกมาข้างหน้า กำแล้วฮะต้องเอา แบทโมบิลไปถ่วง ใช่ไหม
I need to stay within range of the remote control.
เอา ไกลเกินไปอีกโอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่โหก็นึกว่าไกลเกินไปต้องวิ่งมาขับเองซะแล้ว โอเคฮะ ได้เวลาไปกระดกกลับ เย่ กลับไปที่แบทแมนทีนี้ก็ล็อกครับ ปึ๊บ สวย และต่อไปได้เวลา ขับแล้ว โอเค เบิร์น ออกตัว นี่แหละฟอร์มูล่าวันยังอายเดี๋ยวดูแบทแมนเข้ารถนะครับ นี่มาแล้วเห็นนะแวบๆเฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วไป ไงล่ะทีนี้
Master Bruce, my sincerest apologies, but my search for the Arkham Knight's identity has proved fruitless.
มาสเตอร์บรู ซต้องขออภัยครับ แต่ผมได้ค้นพบ ว่าการพิสูจน์ตัวตนของอาคัมไนท์นั้นป่วยการครับ
Nothing?
ไม่มีไม่ พบอะไรเลยเหรอ
I have a short list of candidates we cannot fully eliminate,
ผมได้คัดรายชื่อ ของคนที่เราไม่สามารถกำจัด ได้อย่างสมบูรณ์
but no,
แต่ไม่
I have no likely suspects.
ผมไม่มีคนที่เข้าข่าย เลย
Shift focus to former Arkham staff.
งั้นโฟกัสไปที่อดีตพนักงานของอาคัม
Hugo Strange had ulterior motives.
ฮิวโก้สเตรนอาจมีบางอย่างแอบแฝง
Quincy Sharp was unstable.
ควินซี่ชาร์ป ก็ไม่ก็ไม่น่าไว้ใจเหมือน
Are you saying the Arkham Knight is a co-conspirator looking to finish their work?
กัน นี่คุณกำลังจะบอกว่าอาคัม ไนท์คือผู้ที่สมรู้ร่วมคิดเลยให้ไปมองหาผลของสิ่งพวกเขาทำใช่ไหมแน่นอน
Exactly.
Turn around.
นี่ไงเจอแล้วฮะ
Find her quickly. I hear her,
ตรงนี้นะน่า จะใช่นะผมว่า
crying and trapped.
โอเค ได้เวลามากระตุ้นต้นไม้ให้ตื่นแล้วเยี่ยม ใช่ไหม เย่โผล่ขึ้นมาแล้วครับโอ้โหมีเกี่ยวรถแบทแมนขึ้นมาได้สุดยอดจริงๆ <laughs> โอเค frame rate ถึงขั้นตกเลยทีเดียวอาจจะเป็นเพราะว่าเขาโหลดเมืองเมืองใหม่นะทำให้ frame rate มันตกมาแล้วครับจากใต้ดินสุนี้บินมาอากาศแล้ว สุดยอดเนี่ยเกินงูยักษ์เนี่ย โอ้มาถึงก็เริ่มดูดเลยนะครับ
Free.
โอเคมันเป็นอิสระแล้ว
And drawing attention.
และกำลังดึงดูดความ สนใจ
You need to protect it.
นายต้องปกป้อง มัน
I don't know how much longer I can hold on.
ฉันไม่รู้ ว่าฉันจะยืนหยัดได้ นานแค่ไหน ยังไงอะ
Sergeant, there's a weed growing tall in Divinity Churchyard.
จ่ามีวัชพืชกำลังงอกในดิมิตี้เชอร์เชต
Cut it down.
ตัดมันซะ
Sending drones in now, sir.
กำลังส่งโดรนไปครับอ้าวกำงานเข้ามาแล้วครับ
Doesn't get away!
คิดถึงมาคิดถึงปุ๊บมาเลย โอเค
Rattler's hit! It's still operational!
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแบบตัวโหดอยู่ไหน นี่ตัวหนึ่งเหรอ โอเคไปแล้วสอง นัด
Think of it as natural selection.
สวยครับ
Diamondback down.
ตัวนี้ ตัวนี้มันเป็นตัวนี้พวกตัวไม่เก่ง
Keep the fight near the churchyard, Batman.
ตัวนั้นตัว หัวเดียวว่า เอาสองหัวอีกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังมาแล้วครับปั๊บโอเค
That's where I can strike.
จัดข้างหลังก่อนละ
Got it!
สวย แลกกันหนึ่งหนึ่งอะมา
Rattler's been hit.
โอเคฮะเราต้องเอาเก็บไว้ยิงพวก ไอ้ลำที่มันแสบๆนะครับ เรียบร้อยปื๊บปื๊บมีอีกบ้างคันแสบๆไม่มีนะครับโอ้โหนี่ไงมาสามหัวมาแล้วเอากำไปล็อกผิดคันอีก โอเคสวยครับ
Drone's been hit.
เยี่ยม
Confirmed contact with multiple organic defenses.
ทีนี้ไอ้สามทางมาสิ ครับมาสิครับ ไอ้สามทางมาสิครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Ivy's still helping us. Send in more drones. Ivy
โอ้ข้างหลังเกือบ เจ้าบินมาแล้วเชียวโอเค เอามาอีกเอามาอีกเออหันหน้าอย่างนี้ค่อยดีหน่อย
Armor breach a llama drone.
สวยฮะ สวยงามเลยดอกนี้เอ้ยเออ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 โอเค
Lost a llama drone.
เอาไม่โดนโอ้โหขับเร็วไปหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นน้องเยี่ยม โอ้โห เหมือนค่ายกลนะเหมือนผมกำลังหลบค่ายกลอยู่โอเคครับ อืมคิดคนละทางแล้วพี่คนละทางแล้วพี่ ทางนี้ยิ้มให้กล้องหน่อยสวยครับปั๊บโอ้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 เยอะเยอะเยอะใช้ได้อ้าวมาได้สามหัวจัดเลยครับขี้เกียจยิงหลายทีไม่ใช่หรอก
Batman just took out a Diamondback.
ปึ๊บ สวย เอ้ย มาแล้วไอ้ไอ้สองหัว ไอ้
I can help you crush these tanks, Batman, but you must stay close to the churchyard.
ใบมีดแฝดเอา กำ เอา ไอวี่บอกให้เราไปอยู่ใกล้กับไอ้สุสานหน่อยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเธอจะช่วยเราไม่ไหวโอเคมาครับมาครับเข้าไปใกล้สุสานหน่อยโหเดินหน้าต่อเฮ้ยยังไม่ระเบิดเลยเอากำ เฮ้ยอะไรเนี่ยกำแล้วกำแล้วไอ้ตัวนี้มันระยะประชิดเกินไป โอ้โอ้ถอยก่อนถอยก่อนเยี่ยม เหมือนเขายิงกันเองว่าเมื่อกี้ซ้ำทีได้ไหม <laughs> ไม่ได้ครับแอบเนียนเขาไม่ได้
Never get it down.
ไม่โดนแล้ว
Like she knows exactly where to strike.
อยู่ใกล้เกิน ไป เฮ้ยมาแล้ว missile ผมเอาตัวแอบก่อนโอเคเยี่ยม
Keep the fight near the churchyard, Batman.
น่าจะไม่โดน
That's where I can strike.
โอเคอยู่ไหนเนี่ย ไอตัวที่มัน ล็อก
I can help you crush these tanks, Batman, but you must stay close to the churchyard.
กำ อยู่ข้างหลังผมเหรอ ขอเดินหน้าก่อนโอเคฮะ
Drone feed offline.
ไม่ใช่คันนี้นี่ผมจะยิงไอ้คันที่มัน ปล่อย missile ติดตามเนี่ย
I need to concentrate on clearing Scarecrow's toxin.
อยู่ไหนเนี่ย อ๋อมันมี
Target hit a drone.
โอ้ยมันมีแบบเป็น
Armor still intact.
นี่ไงไอ้รถรถอ่ะมันอยู่นี่ โอเคยิงก่อนแต่ว่าไอ้ตัวที่มันอยู่นี่มันเป็นป้อมปืนนะครับโอเคเอาระเบิดให้เอง เยี่ยม มาก
Just wasted a twin rattler.
รอสุดๆโอเคโอ้หนักอยู่เนี่ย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 เฮ้ยข้างหลังมา โอเคหูต้องตะแคงหลบนี้เลยพี่น้อง เอานี่ไปกินดิครับ เยี่ยม ไอ้สามทางเออเออ สวย ทีเดียว เสร็จ
Please, if you leave her, she'll die.
เยี่ยมฮะ ไอเครื่องบินเนี่ยไว้ก่อนนะ เครื่องบินเนี่ยเอ้ยไม่ไหวละกำขอจัดเลยแล้วกันได้ไหมขอยิงเป้าบินหน่อยดิ เป้าบินหน่อยเอาไม่โดนอีกกำ ไม่โดนอีกวะโถ่เอ้ยทำไมยิงยากอีกเนี่ย ไม่โดน โอเคกว่าจะโดน
Dragon's been taken out.
สุดยอดจริง มันเรียกดราก้อนเหรอเมื่อกี้เฮ้ยโอ้โหโหเพียบเลยครับเพียบเลยครับค่ายกลโอ้โหสุดยอดไฟเริ่มไฟเริ่มลุกแล้วฮะเริ่มเป็นคนไฟลุกแล้ว โอเค อู้ ข้างหลัง
Scarecrow,
ข้างหลังมาแล้ว
taking heavy losses.
ไม่โดนอีก เจ้าช่วย
Don't fret. This tree won't make any difference.
Please, if you leave her, she'll die.
เยี่ยม
Ivy isn't strong enough to purify Gotham.
เยี่ยม
No one is.
มันมันยิงอะไรกันอยู่เนี่ยผมไม่เข้าใจ พี่มาแล้วน้องคิดถึงพี่เปล่า โอเค เอานี่ไปกินซะ สวย
Mamba offline.
เยี่ยม ได้เวลาเล่นกับแกแล้วมา ได้เวลาเล่นกับแกแล้วมา ส่งมา ส่งมานั่นแหละเฮ้ยข้างหลังมันเยอะไปด้วยเนี่ย ใจเย็นใจเย็นมันจะเยอะไปหรือเปล่า missile เนี่ยโอ้มาอีกแล้วฮะ หืมเหมือนยิงบอสอยู่เลยเนี่ย เยี่ยม เฮ้ยไอวี่ช่วยโอ้โหเล่าคันโหดไปด้วยนะสุดยอดรักเลยเนี่ย ไอสองหัวเอาไปกิน แกจะอะไรนักหนากับฉันโอ้ my god
Down.
กำคิดว่าหลบพ้นแล้วเชียว ฮึบโอเคฮะ มา
So weak, these little machines.
ฮึบโอเค เยี่ยม เหลืออีกคันเดียวแล้วสภาพผมก็รอแร่ด้วยเนี่ยตอนนี้ คำเตือนมันขึ้นมาหมดแล้วครับ เยี่ยม ขอเถอะไอวี่เยี่ยมครับคันสุดท้าย จบสักที
You wiped them out, sir.
เหงื่อตกเลยทีเดียว
We're gonna need more tanks.
<sighs>
Now he needs to face me.
โอเคไม่ต้องส่งมาแล้วนะครับเขากำลังจะมาเจอฉันเมื่อกี้
Just stop!
แบทแมนหยุดซะหยุดทำตัวเหมือนฮีโร่หยุดคิดว่าแกจะช่วยทุกสิ่งได้ โอ้แกเจอต้นไม้อีกต้นแล้วไงฉันยังมี The Cloud Bush แกอยากจบเรื่องนี้ไหม มาที่ Bridge Island แล้วมันจะจบ เหนื่อยชะมัด
Batman, I've cleared as much of the toxin as I can.
แบทแมนฉันได้ เคลียร์สารพิษเท่าที่ฉันพอจะทำได้ แล้ว
You must find the cloudburst.
แต่นายต้องหา
It's killing my plant.
The Cloud Bush มันกำลังฆ่าต้นไม้ของฉัน
I'll destroy it. Just hang on.
โอเคฉันจะทำลายมันเองอดทนไว้ก่อน โอ้สุดยอดในความเหนื่อยเลยครับ ยังไงเดี๋ยวผมขอพัก part ที่สิบแปดไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วไงเดี๋ยว part หน้าเรามาสนุกกันต่อกับ Batman Arkham Knight แล้วก็เนื้อเรื่องที่แสนจะเข้มข้นนะครับน่าจะต้องได้เวลาที่จะไปเจอ Arkham Knight สักทีนะครับหลังจากที่เขาขับ <laughs> Cloudburst Tank เล่นอยู่พักหนึ่งแล้วเอาไงเดี๋ยวเจอกัน part หน้าครับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันสวัสดีจ้า bye